สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ จะมาเรียนเกี่ยวกับอะไร จะมาเรียนเกี่ยวกับอันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซอฟต์แวร์เราเรียนมาแล้วนะคะ มีทั้งซอฟต์แวร์ระบบแล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์ใช่ไหมคะเมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ง่ายนะคะ และมีความเร็วสูงทำให้การประมวลผลของคอมพิวเตอร์ทำงานบน Cloud Computing นะคะ Cloud Computing นะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการประมวลผลเป็นกลุ่มเมฆนะคะ Cloud Computing นะคะ แล้วก็การสำรองข้อมูลบนระบบคลาวด์ ระบบพัฒนาด้านความปลอดภัย พื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบออนไลน์นะคะ ถ้าเรามีการติดตั้งโปรแกรมที่ไม่รู้จัก โปรแกรมอะไรก็ไม่รู้ หรือโปรแกรมที่เราอยากได้นะคะ ติดตั้งบนอินเทอร์เน็ต จะส่งผลกระทบอย่างไรนะคะ โดยประมวลผลร่วมกันและใช้ทรัพยากรบางอย่างร่วมกันได้นะคะ รวมไปถึงการติดตั้งซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆ จะใช้วิธีติดตั้งซอฟต์แวร์ที่เก็บไว้บนอินเทอร์เน็ต หรือบนระบบคลาวด์นะคะทำให้ไม่ต้องใช้หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ในการติดตั้งซอฟต์แวร์เหมือนในอดีตเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ขณะที่เรากำลังใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ หากได้รับอีเมลแปลกปลอมที่ถูกส่งเข้ามา และเราได้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลตามโฆษณานะคะ คอมพิวเตอร์ของเราก็อาจจะมีอาการดังนี้ ทำให้หน้าจอมีอาการติดๆดับๆ มีข้อความแปลกๆแสดงขึ้นมาที่หน้าจอบ่อยๆ ไฟล์ต่างๆที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ก็จะหายไป คอมพิวเตอร์มีการทำงานช้าลงเพราะมีการติดไวรัส และเราก็จะมี 3 วิธีการง่ายๆ ป้องกันไวรัสของคอมพิวเตอร์กัน 1. ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสและอัปเดตข้อมูลไวรัสอยู่เสมอ 2. สแกนไวรัสทุกครั้งเมื่อเสียบแฟลชไดรฟ์ DVD หรือโปรแกรม External Hard Disk 3. ไม่ควรดาวน์โหลดไฟล์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาหรือจากเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆนะคะที่เป็นอันตรายหรือส่งผลเสียต่อการใช้งานทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งานนะมีหลายประเภทนะคะเช่นไวรัส โทรจัน สปายแวร์หรือ worm นะคะที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราติดๆดับๆเหมือนที่ดูมาในคลิปเมื่อกี้นะคะเราเรียกกลุ่มของโปรแกรมเหล่านี้ที่ออกแบบมานะคะเพื่อมุ่งทำร้ายต่อคอมพิวเตอร์เราเรียกว่ามัลแวร์ ดังนั้นการป้องกันเบื้องต้นนะคะสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ 1 เลยนะคะ อัปเดตซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการอย่างสม่ำเสมอนะคะเหมือนกับ 3 ข้อวิธีง่ายๆเมื่อกี้นั่นแหละนะคะแต่ว่าเพิ่มมานะคะ 2 ติดตั้งโปรแกรมป้องกันมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์นะคะป้องกันไวรัสโทรจันสปายแวร์ worm ตัวเนี้ยค่ะ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันมันไว้นะคะข้อที่ 3 ไม่คลิกข้อความที่แสดงโฆษณาหรือหน้าโปรแกรมต่างๆที่แปลกปลอมระหว่างใช้งานนะคะเช่น ขึ้นมา อะไรก็ไม่รู้รูปสวยๆเลยนะคะ บอกว่านักเรียนจะ ได้รับเงินรางวัลอะไรแบบนี้นะคะอย่าไปหลงเชื่อนะคะไม่ควรคลิกข้อความโฆษณานั้นๆนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะเราจะไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือมาติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะเราจะไม่เปิดอีเมลหรือไฟล์แนบต่างๆที่ไม่รู้จักนะคะเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมคะปลอดภัยไว้ก่อนคือการปรับปรุงหรืออัปเดตระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์เราเนี่ยนะคะเป็นการช่วยอุดช่องโหว่และแก้ไขบั๊กต่างๆภายในเครื่องนะคะรวมถึงโปรแกรมสแกนไวรัสก็ควรที่จะตั้งค่าให้อัปเดตฐานข้อมูลอยู่สม่ำเสมอนะคะและควรตรวจสอบไวรัสบนคอมพิวเตอร์อย่างน้อยทุกๆ2สัปดาห์นะคะ เราจะไม่ให้ไวรัสมาอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็ฝากไว้นะคะเรื่องการติดตั้งซอฟต์แวร์บน คอมพิวเตอร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้นะคะคุณครูไม่มีการบ้านให้นะคะให้นักเรียนไปอ่านหนังสือสอบนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ